เสาร์เหรอ เรียงก่อนนะโอเคครับแล้วของพบอ่ะอันนี้ยังอยู่ในกล่องเหรอ
นี่ไง
โอ้ไดโนเสาร์อยู่ในกล่องเต็มไปหมดเลยครับ
นอนอยู่
นอนอยู่ ได้เลย
แต่พวกนี้ต้องตื่นมาเฝ้า
อันนี้กำลังเรียงไดโนเสาร์ใหม่นะครับ เอาหัวแข็งก่อนนี่ปึ๊บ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 
แต่นี่มันแก้ทางตัวหัวแข็งเพราะมันจะกัดเข้าที่คอแล้วก็ฉีดพิษเลย
ใช่เหรอ
ใช่ตัวนี้มีพิษ
โอ้มันฉีดพิษด้วยเหรอ
ไปแล้ว
เป็นกองเลยเหรอไดโนเสาร์เป็นกองเลย
นี่แล้วก็ หนูก็ขโมยลูกของสามตัวนี้ไปแล้ว นี่แล้วก็มีสามตัวใช่ไหมนี่ก็ขโมยไปทั้งสามตัวเลย
เอ้ยขโมยไปได้ไงเนี่ย พวกเราลุยเลยต้องส่งเจ้าตัวลบที่เป็นไอ้นี่ตัวหนามไปจัดการเจ้า
มันก็ขว้างปั้งจนลูกมันเจ็บ
นี่ตัวหนาม ปึ๊บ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 
ตัวนี้ก็ไม่เป็นไร
มาต่อสู้กันเลย ใจ โอ้ยโอ้ย ใช้หางฟาดปึ๊บนี่เนี่ยโอ้ยโอ้เจ็บแล้วตัวนี้มาสู้ต่อ
ฉีดพิษ
ไม่เป็นไรหรอกที่เข้าไม่ได้
พิษค่อยๆป้ายังไม่เป็นไรหรอกแล้วป้าก็ค่อยอ่อนแรงเพราะว่าพิษมันค่อยค่อยๆเริ่มออก
โอ้เอาแรงไปเลยตายเลย
หัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง